สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เฮาไปหาเขียดมาเนาะค่ะเนาะแต่เฮาบ่กินเขียดเด้อค่ะเด้ออันนี้ต้มไก่ต้มไก่เฮาสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น ไก่บ้านนะคะ ตาทองให้ความอนุเคราะห์มาหนึ่งตัว
อุ้ยผมเฮ็ดเวียกอยู่ ผมเฮ็ดเวียกอยู่เฮ็ดเวียกอยู่
สวัสดีค่ะแม่ล
สวัสูดีค่
ก
เฮ็ดเวี
สว
ะ
ยกเฮ็ดเวียกอยู่กับมาใส่
สวักสวักเลย
ใส่ตะด้วย
แม่ลูกกูโทรมาอีกแล้วจะมีกัน
ตาทองแล้วเอิ่นตาทองลูกซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละแม่อยู่เฮือนสาวเจยแล้วบอกกับตาทอง โอ้ย
ว่าพี่หัวถือว่าจ้ะ
เอ้ย
ละมือจะบาพี่น้องเอ้ย
กะลูกตัวตาทองกินนมเนาะ มีเลือดไก่ที่เหลือจากเฮ็ดเอ็นไอ้นั่นนะต้องเล่งฝ้าวกินยานเสียก่อน
ครับ เลือด เลือดย่ายเด้อพี่น้อง
งามกับปอกหอม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ตอนนี้กำลังซอยกันละวุ่นละเวียเลยค่ะพี่น้องตะโดดกันซอยซอยพักเนี่ยนั่นล่ะโอ้ยตะหลิวเอาละเฮ้ย
เจ้าเก้าอี้มานั่งหมองนี้มันยังถูกต้อง
บออ่ะซอยกันคนละไม้คนละมือนี่หยังอีก โอ้
แม่นหยัง
คนอาจารย์เขามานั่งไกล
โมนังนะไป
นั่งก็บอกว่าไม่ตีโต๊ด
นี่แหละรวมแรงรวมใจตาทองยังมาทันมาตาทองไปเอาน้ำให้งัวอยู่มาตาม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 อันนี้กำลังเคี่ยวกะทิให้แตกมัน
ว่างได้
สับไก่เตือนน่ะหน้าสร้างทึ่งแม่ทึ่งลูก
เอื้อมเอื้อมเอื้อมเอาเอื้อมให้นะ
อือเออ
โอ้ยหอนหอนดิพี่น้องเอ้ย
นี่แหละซอยกัน
โอ้ย
น้ำยาไก่บ้านค่ะพี่น้องกินกลางเว้นนี่แหละ
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อไก่บ้านงามงามงามอืม
กินเหลือกระจงไว้ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานทั้งแรก
เออ มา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 เด้อพี่น้องมาเด้อเออเหลืองงามดีเว้ย
มาจากโรงเรียน อืมคนไปนำหัวกะทิเอาล่ะเดี๋ยวจุดแก๊สก่อน มา
เนี่ยเป็นคนที่ไปแล้วโลมันตามคนก็ใส่หัวผมโทรเข้าไปดูในทีแดงมาถาม
เฮ้ยเปิดละ แขนเลยแขน
ดูยูทูบว่าผมดูถึงเชื่อเลยดูโคตรเด้อโคตรแล้วถูกหวานมันโคตรมันหลอกเขาให้เขาว่าเขา
อุ้ยแสบเนาะ
โอ้หนอดหอดที่นี่เรื่องพันยาหอดที่นี่หอดคือว่าหอดเรื่องคนเฒ่าอยู่
อยากแล้วเนาะ
แตกมันจนหายเบิด
น้ำลายที่ไหลใส่
เออ
ตัวจะได้แล้วที่ถาม
เขาว่าอยู่ ย่าอย่าหัวหลอกไก่อันนี้หลายมันสิผงใส่ใส่ผงชูรสหลายโพดเขาว่า
ขาตรงขาตรงแน่นะขาตรง
อื
แต่ก็ลงอยู่แล้วพวกเขาเบิ่งนะบ่เบิ่งบ่
พี่ ตรงอยู่ทางผีนี่เอง
เอาเขา
โอโอลงมาซักจึกลงอันนี้เลย ซักจึกลงหมอเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งมันกันบ่เชื่อ
ใส่เลือด
เขาคือทางหัวหมีมาเขาอ่ะเขาทางไหนเยอะเลย
เขาเขาคือคือว่าบ่ได้ไปมาคือว่าไป
ขนาดต้นนี้หน่อยนึงคุณดีเนาะ
อุ้ยเอเล่ไม่ออก
แล้วเลยตัวมัน
ท้ายและท้ายสุด
ผมออก
ใส่หอม ใบมะกรูดต้นหอม สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินแล้วละบัดนี้ก็โดยหิวแห้ง
ตัวแรก
ก่อนหมูถ้วยแรกแล้วเนาะ
ตัวแรกแหงมา
อืม
หิวตัวมัน
ใบ
แสบป่ะนี่
เป็นหยัง
กินหมดอะไรมันจะบวช
ไฟไหมมือ กินมันนี่ก็อิ่ม
อิ่มหอดมื้อเช้า
มาคูณมา
อืม
มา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 
เพราะว่าใส่ตัวใส่พักกับบ่ได้
เด้อพี่น้องเลย
มายายหมิวมายายทวน
พ่อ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 กับน้ำหลายเลย
เอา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 กินบ่ได้
ยายหมิวกินบ่ได้น้ำยาไก่ มามา
ทำงานกิน
หิวแห้งหิวแห้งเอาสอนใหม่ก่อนแม่เจ้านั่งนี้ตัวซองนั่งนั่งสิ
ว่าสิไปนั่งน้ำตะโดยหรอก
เดี๋ยวไปนั่งหุ่นหมอไปหมอแฝงมืด
อืม อืมอืม
เอาที่ว่ายายทวด
เอาหันเอินป้าได้เอา
เฮ้ยมันได้บ่เลย
ไหนข้อไหมเอาหนามัน
อันไหนล่ะน้ำ
เอาน้ำให้ที่โดยในรอบเอฟก็
นะ
อันนี้ล่ะ
มันได้ตอก
น้ำน้ำน้ำ
ว่าหันแม่หาเป็ด
คำใหญ่ปวดห่อนสิ
ไว้กินเย็นๆโอ้ยกินหัวมันเย็นไหม
น้ำตาปานหน่วยเลย
อืม
มันหลวกก่อน
เอาอย่าตักเต็มบวง
หมอบเนี่ย
ดูใหญ่เดิน
มันบัง
โอ้โอ้ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง
หมดเลย ตัวตัวนอนๆลวกเอาลิ้น
ขอโทษหลายๆ
โอ้ย
ขอโทษแห้ง
นี่นะ
โอ้ยตาที่โดยปานหน่วยเลย
กินแกงกับตัวนี้น้ำนะ
เออ
มึงนึง
แก้มบักฮุงสุกไปป่าแล้วมาฝาก
น้ำตาปลาเหลาเลย
อืมได้บ่ได้ไม่กินอะไร
ห่อนที่นอกของห่อนห่อนกินแดดห่อนห่อนเออ
ๆหอนดี หอนแห้ง
ให้พี่น้องเอ้ย
เย็นเนี่ยค่ะ
อุ้ยกินจะสีตรงแก้วหยอดพักกระเด้าไหมหยอดพักกระเด้าหยอด
อืม
อืมพระศิลาพระสวนกับเก็บมาพักพระสวนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
แมนที่ก็พักที่ลาวนำว่าแต่
อุ้ย พักอันนี้ไปตูดี้ฮะเด้
ไอ้ตู้บี้อัน
ตัวพักอีก
ชมพัก
เฮ้อ
เสียงหยังลัน
ชมพักนี่ยายมันหั่น
หมอลัน
แม่นบ่ล่ะตาท่อง
ชมพักกินอุ้ยมันละเข้ากันดีแม่
แมน
มันติด
สาว
มันติดสี
เออสุพักกาด
บัวมันสิบ่
ผู้
ติ
ผมติดสี
ไม่หยังลัน
หมอ
เขาไปเสือเสือ
ผมว่าสิเอาโต๊ะออกแล้ว
อืม
นั่งกับพื้น
เขาสิว่ามันหนังไหนเขา
เอา
แซ
ไป
ไปดูดิ
่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ
มันเป็นหยังดอกเรา
พี่น้องทั้งหลาย
อันนี้ เราก็อยากเรา
เขากินมาเหรอเราจะกินกันอย่างไร กินกับ นั่นว่าคือบ่เอาใส่ถุง มันหมูกูก็สิเอาใส่
เลยก็ถอยที่กันนั่นนะไก่
เรากินอยู่เรากินน้ำน้ำมัน
นะแต่เราเอาหมกกบมาให้นะเฮ้ย
เอาไปหยังหมูกบ
เออดูเลือดกินเอง
โอ้ยขัดลมมาเปิดให้ยักตัวนั่น
เฮ็ดกินหยังน้ำยาไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะมัน
อุ้ย
ห่อนแห้งอีก
อืมสมผักเยายอูเอามาให้เยายอูเอามาฝาก อันนี้ก็ของยายหมูตัว
เว้ยเห็ดฮ้อนๆกินกินฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆแดดฮ้อนๆบรรยากาศฮ้อนๆฮ้อน
จึงบ่ติด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินด้วยกันเด้อ
แซ่บพี่น้อง มามาครับมามาพี่น้องมาเด้อมาแซ่บน้ำกันครับ
มามามาบ่ได้นะเขาดอก
มามา
มามามา อยากกันกินบ่ได้กิน มามามา
หมกกบหมกกบเดี๋ยวพอนั่ง
โอ้ยอยากไปกินเด้เรื่องมากเด้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอา จะสิกินทั้งหลายอันแท้
ยายมากินกับปุ่นนะก็กินมาม่า
เอา
โอ้ยหมกกบ
เอานี่สมพักตะโดยกินจะมาเข้ากัน ถึงบอ
ถึง
เอา
ถึงถึงมันนั่นละถึงถึง
อืมแสบด้วยนี่
ผมกินกับเขาวพี่น้อง
อืมกำลังแสบ
ผมมีกับปุ่น
ยายยายถึงหมกกบปะ
แห้งยายกินมา หืม
หมกกบหมกกินแต่เมื่อคืนนะครับพี่น้องกินข้าวแรงหมู่บ้าน
อืมเอาไปให้ยายเลยดิอืม
มาจูดีเฮา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินด้วยกันเด้อหมดทุกคน
โอ้ยหอนหอนหอน
เป่าให้มันอ่อนก่อนโอ้เป่าให้มันเย็นก่อน
เออ
พอ
ตอน
เออ
มัน
เป่าเสียงมันฮ้อนตอนมันฮ้อน
ตะโดยโทรศัพท์มา
เศรษฐกิจของผู้ใดของตาโดย
บ่เซ็นเซอร์แล้วทางตะโดยคุยโทรศัพท์เบิ่งธุรกิจเรื่องหมูหรือเรื่องหยัง
เดี๋ยวมาสี่แปดว่ะ
อืมยินดีด้วยค่ะสิ
อืมมันอยู่กัน
มามาพี่น้องมามาหาเกียรติก็มาหากินเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาแน่
เสียบจนน้ำตับแตกนี่เนาะ
แต่เป็นน้ำแต่แต่
ตาโดยเอาน้ำได้อีกมันแห้งแล้ว นี่พี่น้องตั้งกลางแบบนี้เลยครับ บุฟเฟ่ต์
อืมอืม
ผู้ใดตด
เกือบ
เรื่องภู
นะ
แต่มันมีแต่ต้นไอ้เกียดตัว
โอ้ปีกแม่งปูถืออ่ากันศาสตร์
นี่
เกลียดหุ่นตัวอยู่นะเจ้า
นี่
นะ
นี่
ตาท้องตดนะ
เกียดมันก็ตดบ่ บ่
โอ้เป็นเป็นบุญวาสนาได้ยินเสียงตาท้องตด
เกลียด
แต่ท้องบ่ได้ตดเกียดตด
อ่ะ
หันตาท้องตดนี่ผมสิดมหอดดากเลยพี่น้อง
อีหลีบอ
อืม
อัตราโดยหนึ่ง
แล้วเกลือโต๊ด
โอ้ตะโดยตดแล้วมื้อนั้น
คาล่ำตัวพี่น้องสด
โอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่
เวลากิน
อืม
ต้องตด
เวลากิน
แต่ทุกคนเกิดมาก็ต้องตดนะครับ
ลมมันตีทอง
ต้มต้มมันสีทอง
อืม
พี่น้องแซ่บแซ่บด้วยพี่น้อง
หรือมันสด
อืมไปอีตูดี
เอามือหนึ่งบ่เนี่ย
อืมพอ
อืม
อืม
เพราะว่ากิน
รับหมูรับจาง
ขอโทษที่เขามาหน่อยเด้อ
น่ะ
ไปกินบ่
อืมพากันกี่เขามาแล้วจริงๆมีคอยก็ตะโดย
ผมนำ
อืม
เอาไก่มาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นรวมกันที่ไหนกับไก่กับก้อยหมูเนาะครับ
เขากำลังปวด
หวานของเจ๊
อืม
โอ้
ไม่ได้โจดเป็นยังไงไหล
ไปพอก่อนพอดี
ของ
อืม
แต่พอพอดีสุกพอดี
อืม
ของยายตัวบ้านได้เสร็จอยู่นะ
แล้วมัน
เออมันเขาเขา
อืม
ก็จะเป็นนางเป็ดที่ดูอีกคนก่อน จะโดนน้ำตาห้องไห้ล่ะ
ตาของไห้
อืม
บ่เผ็ดเด้อล่ะตัวด้วย
ตัวผมดีเนาะดู
เด้อพี่น้องเอ้ยดูแห้งจนลมตีคือกันแหละ
พี่น้องมาเลยอู้กินด้วยกันเด้อเอาหนามจะได้หลายมักหนามกินด้วย
อืมอืมเศรษฐกิจเฮาบัดนี้
อืม
โอ้ย
ของแท้มาเนี่ย
เปิดพี่น้องมา
มา
โอนมันก็ห้องไปปกกับน้ำมันห้อง
อืม
มา
แก้จัง
กระปุ่นกระปุ่น
ขอบคุณ
อืม
ไปไปเฮ็ดหยังอีก
ไฟมัด
เขากินนี่ยัง แกงนี่ยังให้สร้างกิน
ไป คอยนะ
อืม
ที่เขาก็ปลากระป๋อง
อืม
ให้ข่อยบ่มีสร้างผมมีแต่สร้างเหียนคนเดียว
แล้วละสิ
เดี๋ยวแล้วสร้างเหียนชาติสีบ่แล้วก็เลยไปซื้อมาใหม่
อืมโอ้ท่าทีล่ะ
กระทาสีแล้วว่ะเจ้าไปอยู่ไสเจ้าบ่ฮู้
ท่าทีร่องพื้น
ก็นั่นเด้สีขาวสีจริงนำ
อืม
อืม
สีจริงกับสีขาวสีปลอมกับสีขาว
โอ้
ให้ถ้วยคอยบ่มีแม่นบ่บ่มีของหาถ้วยเจ้า อืม
ได้เดินพี่กินอันนั้นกินบ่ได้นะเขาที่เนาะ
พี่ตีกับปุ่นเมื่อไหร่
เสียงคุณอะไร
ได้เสีย
มามาแซ่บๆพี่น้อง
เลือกพี่น้องมาเด้อ
นี่อุ้ยเขากำลังหยุมดอกนี่มือหนึ่งก่อนสี่มึงเด้อ
อืมหน่วยบักแทงนะ
เอาแค่นี้ครับขนมจีนนะ
ไอ้พี่น้องข้อยกำลังสิซีมแล้วนี่
ห่วย
นั่นนอนสามสี่หน่วย
ข้อยสิซีมอยู่ดอกน้อยๆนี่ข้อยเห็น
เอาไหนเนี่ย
เขาเจย
นั่น
พี่น้องข่อยมาแล้ว
ธุรกิจใหม่ล่ะมีแต่คน
ผู้ใดเข้ามาทุกคนเลย คนแรกตาท่อง
พี่น้องบัดสวรรค์มาบ่แม่นอีหลี
นี่ เด็ดกิน
เออ
ริมรั้วของแท้
บอกแล้วเขามาอยู่เฮือนทาหลายเทื่อเราค่อยไปจอบมาสองรอบแล้วครับ มาฮอดแล้วโอ้ยเขาสั่นสิย่างไปดอกนี่
พี่น้องมา
อุ้ยเฮ็ดจังไดกับปุ่นกว่าสิบ่ตึงจิบัดนี้กูสิไปกินอ่าง
ถือไปกินน้ำ
พี่น้องคอยบ่
อืม
อุ้ยจะมาคือก็สิให้ข่อยถือไปกินน้ำเขาอะ
นี่ครับ
ตัวเขาที่กำลังอยู่สวนกำลังขี่รถมากินก่อนเขา
บ่บ่ฮู้ตัวเขาดอกเขามาฮอดแล้วมีแต่ข่อยที่สิถือ
จะกินไปคนทาง
สิตลอ
บ้านไหนก่อนยายเหรอ
เอาอีกก้อนมือหนึงก็จะ
บ้านไหนก่อน
อุ้ยเต็มถ้วยพอดีบาดสวรรค์บ้านพ่อเฒ่าข่อย
บ้านทางไหน
บ้านพ่อข่อยอะพูดแม่งพูดสวรรค์ลูกนกไปทางที่
ทางรัตนะพุ่น
อันนี้ไปทางพูนอุ้ยกว่าว่าสินั่งกิน
ทางสำโรงทาบ
บ่
เลือก
รัตนะรัตนะ
แบบบ่ รัตนะ
ตีน
ไปบ่ถึงบ้านผาบ่
อืม
ทางบ้านทับใหญ่ปุ่นนะ
ถึงบ้านผา นี่แวอยู่บ้านซอนแมันบ่ล่ะ
แม่นบ่
นี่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 ไปรัตนะไปบ้านหน้าอุดมแล้วก็แม่น
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อุ้ย ข่อยว่าข่อยสิบ่ไปกินอ่าง
ได้ได้บ่ทาง
พี่น้องข่อยคือจังไดไปกินอ่างว่ากันข่อยก็สิขี่รถลบขึ้นที่บาทเท่านี้
อยู่ป่าสวน
บ่เดี๋ยวผากไว้หม้องใดก่อนนอน
มันสิอืด
รถตาท่องนี่บ่ไป
มันสิอืด
รถตาท่องครับขี่บ่ได้เด้อตาท่องก็สิไปทางนี้ตา
เออ
พี่น้อง
ท่องย่างบ่ได้ได
หยังอืม
อู้ฮ้อนก็รอลมมันบ่มาหอดพี่
เป็นหยัง
มันสิไปฮอดแต่
บังแผล
ไปนั่งพักไว้อยู่
อืม
อย่าเลิดบังลม
อืม
ไปกูหัวนอนก่อนเด้อพี่น้องคอยมาแล้วไปปุ่นก่อน
ไม่เคย
ไปหอดหุ่นเลย
ตึงเลยแหละ
ไปหาพี่น้องคอยก่อนไว้กับปุ่นคอยที่มันแพ้
เอาคนบ่มาเฮือนปีนะ
เงินไหวอยู่เงิน
เพิ่น
เงินอีอีค้อนนั่งนี่ช่วงนี้
บ่เงินขอดกับเงินอีหยังน่ะ
ไหน
เงินอีหลานเงินอีหยังน่ะ
บ่มีมาพี่น้องมาสวรรค์เขา
จับมากกว่าพี่น้องเอ๋ย
อยู่ร้านผู้ใดมี
พี่น้องผัวเขาว่าพี่น้องผัว พี่น้องผัวก็มีอยู่เขาก็อยู่เงิน
บ่แม่นพี่น้องพอ
พี่น้องผัว
บ้านสวรรค์บ่ได้สิมีพี่น้องอีจอย
เว้าบ่ฮู้เรื่องเพราะนั้นก็บ่เว้าเขา
อืม
เออ
ก็มี
ไอ้เลิศนี่
ก็มีถึงที่ค้อน
จักฮู้จักเขาจักบ่
จากจังไหน
อิหยัง
น้องน้องอีจอยบ่ได้สิมี
มันจะบอกอยู่
อืม
บ่พังเสียงอุ้ยเสียงดีคือสิตายเลย
เรื่องหยังเสียงอีสานเสียงอีหลาน
ตลกเขาเขาก็ต
ก็ด้วย
โอ้ยฮ้อน
ว่าจะเหยียบแป้นโยโย่ขาไปก่อน
ไปอย่าแปะ
ก็ด้วย
ไม่เห็นหูเหลืองใจ
ถึกใจ
อืมแกงก็กินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็คือเราก็จะได้ถึงกิน อืม
โอ้
อันที่เราก็จะได้ถึงกินดูดูกูจะได้มา
ใจจะนี่ไหวเลย
อืม
อืม
มากับตอนรับด้วย
ขอนั่งกินแบบเต็มที่เต็มที่ก่อน แบบนั่งสั้นเขาสั้นแข้งสั้นขาก่อนเดี๋ยวสิบ่เหมาะสมเนาะค่ะเนาะ
อืม
จบคลิปที่ขอบปุ่นกันน้ำยาไก่บ้าน
เดี๋ยวด้วยพี่น้อง
ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
คนใดอยู่ไกัลๆก็มาด้วยจ้า
บ
สู้เยี่ยม
พอดี พอดีเลยยาย
มาเอาเด้อพี่น้องเด้อบางไก่เลื่อนเคียง
รักนะจุ๊บจุ๊บ
พอดีเลยยายบอกไปปล่อยจีบแป้นเอแสะ
มาเอาไปกินเด้อผู้ซื้อว่าเล็ก